aswA รีวิววันนี้นะครับเราจะรีวิวโปรแกรมจับเวลาชนไก่นะครับ โดยโมเดลที่ใช้ในการสาธิตครั้งนี้ก็คือ นาฬิกาจับเวลาตัวเลขสูง 2 นิ้วนะครับ ประกอบ พร้อมใช้งานนะครับ โดยมีกระดิ่งนะครับ กล่องกระดิ่งแล้วต่อสายเข้าทางด้านซ้ายนะครับ และทางด้านขวาก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบ ไฟ 220 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรีโมทไร้สายนะครับ ซึ่งโปรแกรมจับเวลาชนไก่นี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อในขนาดตัวเลข 2 นิ้ว 3 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้วก็สามารถที่จะ ใช้คลิปนี้นะครับ ในการดูในการ ศึกษาวิธีการใช้งานได้ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นโปรแกรมเดียวกันหมดนะครับ ในการใช้งานนะครับ เราจะใช้รีโมทนะครับ control นะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 4 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มโอเค ปุ่ม Up ปุ่ม DN หรือ Down นะครับ แล้วก็ Escape นะครับ หรือจะใช้ปุ่มการใช้งานที่ตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านั้นก็คือปุ่ม DN นะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็ Escape สีแดงนะครับ ส่วน 4 ปุ่มครบ 4 ปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทางด้านหลังของเครื่องนะครับสำหรับโมเดลที่ เป็นตัว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ ก็จะมีปุ่มทางด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ เราจะมีด้วยกัน 3 โปรแกรมนะครับสำหรับ การจับเวลาชนไก่ แต่ว่าตัวโปรแกรมจับเวลาจริงๆ จะอยู่ที่โปรแกรมที่ 3 นะครับ การเลือกโปรแกรมนะครับ เราจะใช้ปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อเลือกนะครับ PR นะครับ PR ก็คือโปรแกรมนะครับ จะมีด้วยกัน 01 02 แล้วก็ 03 นะครับ กด up นะฮะ เลือกไปเรื่อยๆนะครับ ในการใช้งานนะครับ โปรแกรมที่1นะครับ ก็คือการใช้งานในการดูเวลาปกตินะครับ ถ้าสมมุติเราเลือกมาที่ PR01 แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะเป็นการปรับความสว่างด้วยนะครับ สามารถจะกด up นะฮะ กด down สามารถจะปรับความสว่างได้ 10 ระดับนะครับ 0 ถึง 1 เมื่อได้ความสว่างที่ต้องการเราก็กดปุ่มโอเคนะครับ ในโปรแกรมที่ 1 นี้จะเป็นเวลาปกตินะครับ การดูเวลาปกติก็คือ จุดก็จะกระพริบนะครับ ก็คือสมมุติว่านะฮะตอนนี้คือเวลา 22:59 น.อันนี้ก็จะดูเวลานะครับ โปรแกรมที่ 1 จะไม่ใช่จับเวลานะครับ การตั้งเวลานะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ กดปุ่ม up ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถจะกด down หรือกด up เพื่อที่จะตั้งเวลาที่ต้องการ สมมุติว่าตอนนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค นะฮะ นาทีก็ตั้งไปนะครับ DN หรือ up นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค นะฮะ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ 1 นะครับ PR01 จะเป็นเวลานะครับ อันนี้ไม่ใช่จับเวลา ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ในการชนไก่นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นนาฬิกาดูเวลาปกติได้ในโปรแกรมที่ 1 นี้นะครับ ต่อไปจะเป็น PR02 นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ PR เมื่อสักครู่เป็น 01 แล้วเรากดปุ่ม up ไปเป็น 02 นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ PR02 นะครับ ก็คือการจับเวลานับเดินหน้านะครับ สมมุติว่าเราจะจับเวลาปลายทางอยู่ที่ 20 นาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วก็จะให้ตั้งข้างหลังนะครับ จะตั้งวินาทีเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค ST Sound Time นะครับ เราจะให้เมื่อถึงเวลาปลายทางแล้วจะให้ดังกระดิ่งดังกี่วินาทีนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ก็แล้วแต่นะครับ สามารถตั้งได้ถึง 60 วินาทีก็ ไม่ต้องตั้งขนาดนั้นก็ได้นะครับ สักประมาณ 3 วิ แล้วก็กดโอเค สำหรับ PR02 นะครับ จะเป็นการ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เป็นการนับเวลาจาก 00 ไปจนถึงเมื่อกี้เราตั้งไว้ 20 นาทีนะครับ ก็จะเดินไปข้างหน้า สมมุติว่าผมกด DN เวลาก็จะเดิน จะเริ่มเดินไป อันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ว่าโปรแกรม 02 นี้ ไม่ได้เหมาะกับการชนไก่นะครับ อันนี้เรา มีไว้ให้ในตัว โปรแกรม แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะใช้ในการ โปรแกรมที่ 3 ในการจับเวลานับถอยหลังมากกว่า นะครับ เพราะว่าจะรู้ว่า มันจะถึง 00 แล้วก็เป็นการหมดเวลา แต่การนับขึ้นนั้นเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะนับขึ้นไปถึงไหน อันนี้ก็เหมาะกับกิจกรรมที่ สามารถจะไปจับเป็นเกมการละเล่น ที่จะเพื่อที่จะเช็คว่าผู้เข้าแข่งขันใช้เวลาไปเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น เหมาะสำหรับการไปใช้กิจกรรมแบบนั้นมากกว่า นะครับ คราวนี้เราไปที่ PR03 นะครับ ก็จะเป็นเวลาเป็นโปรแกรมสำหรับจับเวลาชนไก่แล้วนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เลือกไปที่ PR03 ก็คือกดปุ่ม up หรือปุ่ม DN ก็ได้นะครับ เลือกไปที่ 03 แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ก็จะให้ตั้งเวลา สมมุติว่าเราตีกันยกละ 20 นาทีนะครับ เราก็กด DN ลงมา 20 แล้วก็กดโอเคนะกดปุ่ม up ขึ้นไปเป็น 00 นะครับ แล้วก็กดโอเค Sound Time ST Sound Time จะให้เมื่อจบเวลานะฮะเมื่อหมดยกแล้วจะให้ดังกี่วินาทีนะฮะก็สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งแต่ 00 ไปจนถึง 60 แต่ว่าปกติแล้วก็ประมาณ 3 วินาที 3-4 วินาทีก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค SB นะครับก็คือ Sound Begin นะครับ เมื่อกด Start จะให้มีเสียงดังด้วยหรือเปล่านะครับ ในกรณีนี้ถ้าจะตั้งเป็น 3 วิก็แสดงว่า 03 ก็คือจะให้กด Start แล้วดัง 3 วินะครับ แต่ถ้า ผมตั้งไว้สัก 1 วิแล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค PD นะครับก็คือ อันซ้อมนะครับยกแรก เราจะให้มีการ ตั้งเตือนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป กี่นาทีนะครับ ตรงนี้มีหน่วยเป็นนาทีนะครับ 03 ก็คือ 3 นาที นะถ้า 05 ก็คือ 5 นาที หมายความว่าเมื่อกด Start แล้วเวลาผ่านไป 5 นาทีให้มีเสียงเตือน นะฮะอันนี้คือยกแรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสมมุติเราตั้งไว้ที่ 05 ก็คือ ให้น้ำหรืออันซ้อมตรงยกแรก 5 นาทีนะครับ อันจม 5 นาที แล้วก็กดโอเค แล้วอันจมตรง 5 นาทีนั้นน่ะ Sound Time จะให้ดังกี่วินาที ถ้า 02 ก็คือ 2 วินะครับ ถ้า 1 วิก็คือ 1 วิ นะอันนี้เป็นหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค อันนี้ก็คือถือว่าเราตั้งครบแล้วนะครับ ก็คือ เวลาทั้งหมด 20 นาทีนะยกละ 20 นาที แล้วก็มีเสียงตอน start นะฮะกด start แล้วให้มีเสียงด้วย 1 วินาที และเมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที ให้มีเสียง 2 วินาที อันนี้เมื่อกี้เราตั้งไว้นะครับ เมื่อเราตั้งแล้วนะครับ การใช้งานก็คือกดปุ่ม DN ในการเริ่มนับนะครับ แล้วก็ Escape เมื่อมีการแพ้ชนะแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ ถ้ากด DN เห็นไหมครับ เราตั้ง SB ไว้ 1 วินาที เมื่อเรากด Start ก็จะมีเสียงกระดิ่งดัง 1 วิ แล้วก็ เวลาก็จะเดินไปนะครับ จนถึง 00 ก็จะมี ก็ถือว่าจบยกนะครับ แล้วกระดิ่งก็จะดังอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในยกแรกนะครับ ก็คือเมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที ก็จะมีเสียงกระดิ่งดัง 2 วินาที อันนี้เฉพาะยกแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด ตรงการตั้งอันซ้อมนี้นะครับสำหรับโปรแกรม 2019 ที่มีการเพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไป นะครับ สำหรับการเพิ่มเติมรายละเอียดของเสียงอันซ้อมนะครับ สำหรับปี 2019 นี้นะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนอง ความต้องการในการใช้งานแบบหมุนเวียนสังเวียนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ตีไก่ได้หลายคู่ นะอันนี้จะเป็นกรณีที่ เพิ่มเติมขึ้นมา โดยปกติแล้วการใช้งานเนี่ยถ้าไล่ไปยก 1 ยก 2 ยก 3 หรือยกจนกว่าจะแพ้ชนะกันคู่เดียวเนี่ย คู่ตีคู่นั้นคู่เดียวสังเวียนเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะปกติอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราเพิ่มเติมฟังก์ชันขึ้นมาในกรณีที่มีการ หมุนเวียนเอาไก่ หลายคู่ เข้ามาใช้ในสังเวียนเดียว ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับว่า สมมุติว่าเริ่มต้นนะครับ เอาแค่2คู่นะครับ สมมุติว่าสังเวียนนี้เนี่ย เราจะหมุนเวียนไก่เข้ามา2คู่ นะฮะ คู่แรกนะครับ สมมุติว่าเรากด escape นะครับ การกด escape เพื่อที่จะบอกว่าต่อไปจะเป็นยกแรกถูกไหมฮะ ยกแรกจุดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจุดด้านบนจะกระพริบนะครับ อันนี้ก็ปกติใช้งานปกติแล้วก็กดปุ่ม start ไป เมื่อ start ไปนะครับ ก็เวลาก็เดินไปใช่ไหมฮะ ไก่ของคู่แรกนะครับ อันนี้คู่แรกนะครับ ก็ตีกันไป แต่ว่าพอถอยเวลาถอยไปเรื่อยๆ จนถึง 00 แล้วก็มันจะขึ้นมา 20 ใช่ไหมฮะ โดยอัตโนมัติ แต่คู่แรกนี้ยังไม่มีการแพ้ชนะ ก็มีการเอาคู่แรกออกไปก่อน แล้วคู่ที่2เข้ามานะฮะ ก็ ต้องการให้เป็นยกแรก ของคู่ที่2เราก็จะทำการกด escape ถูกไหมฮะ อันนี้นี่คือคู่ที่2นะครับ คู่ที่2แต่ใช้สังเวียนเดียวกันเนี่ยนะ คู่แรกยังไม่แพ้ชนะนะครับ คู่ที่2เข้ามาต้องการบอกว่าเป็นยกแรก ของคู่ที่2เราก็กด escape ไปปกติ แล้วก็กด start ไปเวลาก็เดินไปนะครับ ทีนี้ว่าบังเอิญว่า คู่ที่2เนี่ย แค่ยกแรกเนี่ยก็มีการแพ้ชนะกันแล้ว เมื่อแพ้ชนะ ก่อนที่เวลาจะจบถูกไหมฮะก่อนที่เวลาจะจบปกติแล้ว ถ้าเวลาจบ 00 ขึ้นมา 20 ใหม่เนี่ยยกต่อไปมันก็จะตรงอันซ้อมก็จะไม่ดังใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่า คู่ที่2เนี่ยมีการแพ้ชนะกันเลยในยกแรก เวลายังไม่หมดด้วยนะฮะ คู่ที่2แพ้ชนะกันแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้อง กด escape เพื่อให้เวลามาเริ่มใหม่ การกด escape ปกติก็คือ กลายเป็นว่ายกถัดไปเนี่ยหลังจากที่เรากด escape แล้ว ตรงอันซ้อมมันก็จะดังใช่ไหมฮะเพราะโดยปกติแล้วเราจะไม่ต้องกด escape ยก 2 ยก 3 เนี่ยเราก็กด DN อย่างเดียวให้มันสตาร์ทแต่ทีนี้บังเอิญว่า เราเปลี่ยนเอา ที่ว่าคู่ที่2เนี่ยมันดันแพ้ชนะกันยกแรกเลย นะสมมุติว่าแพ้ชนะกันยกแรก โดยที่เวลายังไม่หมด แล้วเราจำเป็นต้องกด escape กลับมาใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ ให้คู่แรกเข้ามาตีในยกที่ 2 ถูกไหมฮะยกต่อไปนี้จะเป็นยกที่ 2 ของคู่แรก ตรง 5 นาทีก็ไม่ควรจะดังถูกไหมฮะเพราะอันซ้อมไอ้ตรงไอ้ให้น้ำนั่น เราดังไปแล้วยกแรก ต่อไปนี้จะเป็น ยกที่ 2 ของคู่แรก มีการหมุนเวียนเอาคู่แรกกลับมาแล้วนะ ยกที่ 2 ของคู่แรกมันต้องไม่ดังถูกไหมฮะแต่ทีนี้มัน เมื่อสักครู่นี้ไอ้คู่ที่2เนี่ยมันแพ้ชนะกันไปแล้วเราก็เลยต้องจำเป็นต้องกด escape กลับมา โดยปกติแล้วการกด escape กลับมายกถัดไปเนี้ย มันจะต้องดังตรง 5 นาที แต่ทีนี้ไม่ได้เพราะว่ายกนี้จะเป็นยกที่ 2 ของคู่แรก เพราะคู่แรกยังไม่แพ้ชนะ ทีนี้เรา สามารถจะปิดเสียงตรง 5 นาทีนั้นได้นะครับ โดยปกติถ้าโปรแกรมปกติของเดิมเนี่ย มันจะปิดเสียงตรงนั้นไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่า พอหลังจากที่เรากด escape แล้ว พอเรา DN ไปตรง 5 นาทีมันก็ต้องดัง แต่ทีนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับเพิ่มเติมก็คือว่า คุณก็กด escape กลับมาใช่ไหมฮะ แล้วพอยกนี้เป็นยก 2 ใช่ไหมถึงจะเป็นยก 2 ก็ตามโอเค เราก็กด start ไป ยกที่ 2 คุณไม่ต้องการให้มีเสียงตรง 5 นาที คุณก็แค่กด up นะครับ กด up ปุ๊บ สักที 2 ที แล้วก็ตรงจุดนี้มันก็จะกระพริบให้เราดู เป็นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้ เราปิดเสียงแล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะอันนี้ก็จะกลายเป็น ยกที่2นะหรือ ยกใดๆก็คือเราจะปิดเสียงตรง 5 นาทีเท่านั้นเอง นะฮะ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเรากด escape กลับมาเนี่ยนะฮะแล้วเรากด start ตรง 5 นาทีมันก็ต้องดังใช่ไหมฮะเพราะเราตั้งไว้ตรง PD อันซ้อมเนี่ย5 นาที แต่พอดีบังเอิญว่าเรามีการหมุนเวียนหลายหลายคู่ในสังเวียนเดียวเนี่ย แล้วไอ้สังเวียนแล้วยกเนี้ยเราไม่ต้องการให้ 5 นาทีมันดัง เราก็กด up จุดข้างล่างจะกระพริบ กด up หลังจากที่กด start ไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปกดปุ่ม up กดปุ่ม up ตอนที่ยังไม่ start เนี่ย มันก็จะกลายเป็น การ กดกระดิ่งเรียกไก่แทนนะครับ เตรียมความพร้อมแต่อันนี้ก็จะต้อง หลังจากที่เรากดสตาร์ทไปแล้วนะครับแล้วเราต้องการปิดเสียงตรง5นาทีให้กดปุ่ม up นะฮะกดปุ่ม up หลังจากที่กดสตาร์ทไปแล้วอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นการ พัฒนาตัวโปรแกรมเพื่อที่จะตอบสนอง สังเวียน หลายสังเวียนนะครับที่ มีการใช้สังเวียนเดียวแต่ว่าหมุนเวียน ตัวคู่ของไก่เข้ามาตีกันหลายคู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะปิดเสียง ตรง5นาทีได้ในกรณีที่ เราไม่ต้องการให้มีเสียง ตรง5นาทีนะครับ คราวนี้จะมาเพิ่มเติม เคล็ดไม่ลับอีกนิดหน่อยนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยนะฮะการใช้งานก็จะ สมมุติว่าเราตั้งไว้20นาทีนะครับแล้วเราก็โดยปกติถ้าคนที่ใช้งานบ่อยๆนะครับก็คือกด DN นะครับ start ไปนะครับแล้วพอจบยกขึ้น20นาทีใหม่นะครับแล้วก็หมุนเวียนอย่างนี้ไปนะครับก็กด start ไป หรือจะกดที่ตัวเครื่องอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อถอดปลั๊กแล้วก็เสียบปลั๊กขึ้นมามันก็ควรจะขึ้น20นาทีนะครับเพราะว่านาฬิกาตัวนี้ก็จะจดจำค่าต่างๆไว้อยู่แล้วนะครับ วันสมมุติว่าเราตีนะฮะอาทิตย์หน้านะฮะตีทุกวันเสาร์เสาร์หน้าพอเสียบปลั๊กขึ้นมามันก็ต้องขึ้น20นาทีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มีการใช้งานหรือว่ากรรมการบางท่านอาจจะไปกดนะฮะกดเป็นไปเผลอไปกดนะฮะอาจจะไปกด ปุ่มอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นเป็น20นาทีเหมือนอย่างที่คุ้นเคย หรือมันขึ้นเป็นเลข9เลขอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะฮะ ก็คือเท่ากับไปเปลี่ยนแปลงโปรแกรมมันเนี่ยแต่ว่าบางท่านก็ไม่ค่อยได้ใช้โปรแกรมอื่นๆเนี่ย พอนานๆไปก็อาจจะ มองว่ามันผิดปกติหรือเปล่าทำไมมันขึ้นเป็นเลขอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือว่าเหมือนกับเราก็ต้องย้อนกลับมานะครับกลับมาที่โปรแกรมปกติที่เราใช้งาน ก็คือไม่ว่านะครับอันนี้จำไว้แค่จำไว้ว่า ไม่ว่ามันจะขึ้นเป็นตัวเลขอะไรก็ตามนะครับ ให้กดปุ่มโอเคตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าโปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไรนะครับ มันต้องเป็น PR03 นะครับ ถ้ามันเป็น 01 หรือ 02 ก็ตามเราจะต้องกดปุ่ม up ขึ้นไปหาเลข 03 ให้ได้นะครับ PR03 ให้ได้แล้วก็กดโอเคเข้าไป นะฮะแล้วมันก็จะให้ตั้งเวลานะครับ ก็คือถ้าสมมุติมันเป็น 20 อยู่แล้วเราก็กดโอเคผ่านไป ให้มาตั้งวินาทีเราก็กดโอเคผ่านไปถ้ามันตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คมันก็เหมือนเราก็เข้ามาเช็คก็ได้นะฮะ จบยกดัง 3 วิไหมโอเค ถ้าเมื่อกี้ตอนต้นนะฮะถ้าเราไม่ให้มันดังเราก็ตั้ง 00 โอเค อันซ้อม 5 นาทีโอเคไหมโอเค แล้วก็ให้ดังตรง 5 นาที 2 วิ โอเค ก็คือเหมือนกับเรากลับมาทวนใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ คือเขาอาจจะไปกด สมมุติว่า ไปกดเผลอไปกดเลข กดโอเคกดอะไรแล้วพอมาดูแล้วมันไม่ใช่ 20 ก็คือไม่ต้องตกใจนะฮะกดโอเค หา ไปที่ PR03 ให้ได้กดปุ่ม up เป็น 03 กลับมาที่ 03 มันจะเป็น 01 02 อะไรก็ตามให้กลับมาที่ 03 แล้วกดโอเค นะถ้า เราเช็คโอเคไปเรื่อยๆ เช็คทุกอย่างว่าค่าต่างๆเราตั้งเหมือนเดิมถ้ามันอยากจะเปลี่ยนแปลงค่าอะไรก็กดปุ่ม up เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ กดโอเค ก็จะกลับมาพร้อมใช้งานเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะขึ้นตัวเลขอะไรก็ตาม ก็เคล็ดลับอย่างเดียวก็คือว่ากดปุ่มโอเคแล้วก็หา PR03 ให้ได้ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรมจับเวลาถอยหลังเหมือนเดิม นะครับ